Welcome to กินแก้กรรมนะคะ นี่คือพี่นิวค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่กินก่อนนะคำหนึ่งนะ ขอกินคำแรกก่อนนะ
อ่ะ
เราเชียร์สวีเดนดีกว่าเขาหน่อยว่าแบบ
อย่าไปเลย น่าเบื่อ ไม่ค่อยมี
แล้วสวีเดนมีอะไรบ้างสรุป
มีอีเกีย ต้องเรียกว่าอีเคอะอยากรู้อะไรภาษาสวีเดนเผื่อไปครั้งหน้า หรือว่าสำคัญที่สุดเลยนะ ฉันหิว
คือ
Jag
Jag
är
är
hungrig
hungrig
hungrig เป็น hung
hungrig
หุงข้าวแต่เป็น hungrig
Jag är hungrig
เฮ้ยดีดีดี
เออใช่แอนตัวสูงไปต้อง
คือแค่แบบฝึกฝึกฝึก
ยะนี่
สอนจะทำไม่ได้
โชว์หน่อย
Watch and learn.
ถ้าอยากดูแบบเต็มๆ ก็ดูได้ทาง POPS ที่เดียวเท่านั้น